นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ตรวจราชการและรับฟังการแก้ปัญหายาเสพติดพร้อมศึกษาต้นแบบการบูรณาการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดน่านพร้อมรับฟังปัญหาเรื่องยาเสพติดและให้กำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่มณฑลทหารบกที่สามสิบแปดอำเภอเมืองน่านและจะไปศึกษาต้นแบบการบูรณาการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่ที่วัดสุทธารามตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาซึ่งจังหวัดน่านได้ขับเคลื่อนโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลครอบคลุมพื้นที่สิบตำบลทั้งเก้าสิบเอ็ดหมู่บ้านซึ่งในพื้นที่อำเภอท่าวังผาได้ดำเนินการรีเอ็กซเรย์สร้างอำเภอสีขาวด้วยชุดปฏิบัติงานบูรณาการปฏิบัติงานในพื้นที่ร่วมกับประชาชนโดยตรวจสารเสพติดในกลุ่มเป้าหมายประชาชนอายุระหว่าง สิบสองถึงหกสิบห้า ปีให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งจะเป็นต้นแบบขยายผลเพื่อดำเนินการให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง สิบห้า อำเภอของจังหวัดน่านภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ด้านนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการปราบปรามยาเสพติดว่าได้มอบหมายให้ผู้บัญชาการทหารบกศึกษาแนวทางทั้งการเปิดยุทธการปิดล้อมและกวาดล้างผู้ค้ารายย่อยตลอดทั้งแนวชายแดนและพื้นที่ส่วนในทั่วประเทศ
เราจะเปิดยุทธการปิดล้อมแล้วก็กวาดล้างผู้ค้ารายย่อยทั้งแนวชายแดนทั้งส่วนในปูพรมทั่วประเทศเร็วๆนี้แหละระยะนี้ก็จะเป็นระยะที่ดูข้อกฎหมายดูการซักซ้อมแนวปฏิบัติดูกำลังพลเราก่อนว่าในทางปฏิบัติแล้วจะต้องทำยังไงก่อนเดี๋ยวก็ดีเดย์ท่านนายกก็คิกออฟ
ส่วนกระทรวงมหาดไทยประกาศความสำเร็จการจัดตั้งหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเน้นย้ำพลังแห่งความรู้รักสามัคคีช่วยกันดูแลชุมชนและหมู่บ้านจะทำให้ชุมชนปลอดจากยาเสพติดและมีความสุขอย่างยั่งยืน